วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันไร้ขี้เถ้า ได้ถ่านสวยถ่านแกร่งติดไฟได้ง่ายลดสารก่อมะเร็ง วิธีทำก็ง่ายๆ ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราทำการเตรียมเหล็กกล่อง4คูณ4นิ้ว และเหล็กกล่อง1คูณ1นิ้ว เพื่อจะทำปล่องไฟและรูระบายแก๊ส เหล็กกล่อง4คูณ4นิ้วเราจะใช้ความยาว 1 เมตร หรือใครมีถัง 200 ลิตรที่มีความสูงขนาดมากกว่า 1 เมตร ให้เราเพิ่มความยาวเหล็กให้พ้นออกจากฝาถัง 10-15 เซนติเมตรครับ เหล็กกล่อง1คูณ1นิ้วเราจะใช้ความยาว 73 เซนติเมตร หรือความสูงให้ห่างจากฝาถังประมาณ 10 เซนติเมตรครับ เมื่อเราตัดเหล็กได้ตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาทำการประกอบท่อหรือว่าไส้เตาครับผม ให้เรานำเหล็กกล่อง1คูณ1นิ้ว ตัดความยาวประมาณ 5 เซนติเมตร เพื่อจะเชื่อมติดท่อแก๊สและปล่องไฟให้เข้าหากันครับ สูตรที่เราทำในครั้งนี้ จะเป็นท่อแก๊สที่ปล่อยแก๊สลงไปด้านล่างเตา จะไม่งอเข้าหาท่อไฟ เพื่อการใช้งานที่ง่ายและการเผาไหม้ที่ดี เราจะไปกันแบบช้าๆ ชัดๆ เพื่อให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้จบก็สามารถทำเป็นทำเองทำใช้งานได้เลยครับ
พิกัดสถานที่จัดทำอยู่ที่บ้านเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี หรือท่านใดสนใจอยากได้เตาเผาถ่านไร้ควัน ติดต่อมาได้ที่ 0957933154 ครับ
เมื่อเราทำการเชื่อมเหล็กกล่อง1คูณ1นิ้วเข้ากับข้อต่อที่เราทำการเตรียมไว้ ให้เรานำมาประกอบกันโดยให้ส่วนทางท้ายด้านใดด้านหนึ่งเสมอกัน1ด้าน ลักษณะก็ตามที่สาธิตเลยครับ ส่วนท่อคายแก๊สเราจะให้อยู่จุดกึ่งกลางของท่อไฟ4คูณ4นิ้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพเลยครับผมเหล็กที่เรานำมาทำท่อแก๊สและท่อไฟควรจะมีความหนา 1.5 ขึ้นไป ปล่องไฟ 4 นิ้วที่เรานำมาใช้ควรจะมีขนาด 4 นิ้วขึ้นไป จะเป็นเหล็กเหลี่ยมหรือว่าเหล็กกลมก็ใช้ได้ครับ หากเราใช้ท่อที่มีขนาดเล็กกว่า 4 นิ้ว จะส่งผลต่อการคายแก๊สของเตา และถ่านในเตาอาจจะเป็นถ่านไม่ 100% การคายแก๊สของเตาจะช้ามากครับ ถ้าเหล็กมีขนาดต่ำกว่า 3 นิ้ว เตาของเราจะไม่คายแก๊สเลยครับ และก็จะไม่เป็นถ่าน เมื่อเราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพแบบนี้เลยครับ นี่ก็เสร็จสิ้นขบวนการการทำท่อแก๊สและปล่องไฟครับ หรือว่าไส้เตาเผาถ่านไร้ควันนั่นเอง เข้าสู่ขั้นตอนการเจาะฝาถังและก้นถัง ขั้นตอนนี้เราจะไปกันแบบละเอียดเลยครับ ให้เรานำท่อแก๊สและปล่องไฟ หรือว่าชุดไส้เตาที่เราทำการจัดเตรียมไว้ มาวางบริเวณฝาถัง เพื่อเราจะนำมาวัดหาจุดกึ่งกลางของถังนั่นเอง
เมื่อเรานำไส้เตามาวางที่ฝาถังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราวัดจากขอบถังเข้ามาหาไส้เตาของเรา ทั้งสี่ด้านควรจะมีความกว้างเท่ากัน โดยของผมที่สาธิตจะอยู่ที่ประมาณ 23.5 เซนทั้งสี่ด้านครับ หรือท่านใดใช้ท่อกลมหรือว่าท่อมีขนาดใหญ่มากกว่านี้ก็สามารถใช้หลักการเดียวกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการวัดทั้งสี่ด้าน และหาจุดกึ่งกลางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรานำปากกามาขีดเพื่อมาร์กจุดกึ่งกลางไว้ครับผม โดยบริเวณฝาถังเราจะเจาะแค่รูช่องท่อไฟ 4x4 เพียงเท่านั้น ส่วนท่อเล็กหรือว่าท่อแก๊สเราจะไม่เจาะครับ เมื่อเรามาร์กจุดกึ่งกลางเป็นที่เรียบร้อย ลักษณะก็จะออกมาดังภาพครับผมสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกจังหวัดหรือว่าทักทายกันได้นะครับเมื่อเราทำการมาร์กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตัดถังครับผม ฝาถังที่เราทำการตัดก็จะมีลักษณะออกมาดังภาพแบบนี้เลยครับหลังจากที่เราทำการตัดฝาถังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเจาะก้นถังครับผม โดยวิธีการเจาะก้นถังเราก็จะใช้หลักการเดียวกันครับผม ให้เรานำเหล็กหรือว่าท่อไฟของเรานำมาวางหาจุดกึ่งกลางเหมือนลักษณะการเจาะฝาถังครับ โดยก้นถังเราจะทำการเจาะอยู่2รู โดยจะเจาะทั้งท่อไฟและท่อแก๊ส หรือว่าท่อ4นิ้วและท่อ1นิ้วครับผม ให้เราทำการวัดหาจุดกึ่งกลางของถัง โดยที่ตั้งเหล็กไว้ตรงกลางและวัดทั้ง4ด้านให้เท่ากันครับ โดยถังที่เราสาธิตจุดกึ่งกลางจะอยู่ที่ประมาณ 23.5 เซนครับ ถังที่เรานำมาใช้ทำเตาเผาถ่านควรจะเป็นถังที่หนา เพื่อการใช้งานที่ยาวขึ้น ไม่เหมาะสมกับถังที่บาง โดยถังที่เรานำมาใช้หรือว่าจัดส่งลูกค้า ทางเราจะเลือกหรือว่าคัดสรรแต่ถังที่มีขนาดหนาครับ เมื่อเราหาจุดกึ่งกลางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการมาร์กท่อทั้งสองตัวครับ โดยจะแตกต่างจากการเจาะฝาถัง ซึ่งฝาถังของเราจะเจาะแค่รูเดียว เมื่อเรามาร์กหาจุดกึ่งกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ถังของเราแข็งแรงและทำการเชื่อมได้ง่าย ท่อรูแก๊สของเราเราจะสามารถตัดได้เลยครับ ส่วนท่อปล่องไฟ4x4 นิ้ว เราจะทำการวัดเข้ามาวงในขนาด1เซนครับ แล้วให้เราตัดไปที่วงรอบด้านในครับ หลังจากที่เราทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพแบบนี้เลยครับ หลายท่านยังสงสัยทำไมท่อไฟ4x4 นิ้วต้องวัดเข้ามาแล้วตัดวงรอบด้านใน ส่วนท่อแก๊สทำไมตัดขาดได้เลย จริงๆเราก็สามารถตัดขาดวงรอบด้านนอกได้เหมือนกันครับ แต่หากถ้าเราทำแบบนี้ การประกอบเตาเข้ากับไส้เตาเผาถ่านก็จะง่ายขึ้น และมีความแข็งแรงขึ้น โดยเราจะงอเหล็กที่เราทำการวัดเข้ามา1เซนขึ้น เพื่อให้ยึดติดกับท่อแก๊สและปล่องไฟนั่นเองครับผมเมื่อเราทำการตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะงอให้มีลักษณะขึ้นแบบนี้ครับ เราจะสวมท่อแก๊สลงไปด้านใน และเชื่อมให้รอบครับ โดยการเชื่อมของเราควรจะเชื่อมให้ไม่มีรอยรั่ว แต่หากถ้ามีรอยรั่วเพียงเล็กน้อยก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับผมเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบไส้เข้ากับถังเลยครับ เราจะทำการใส่ไส้เตาที่เราจะเตรียมไว้ เข้าไปในถังและทำการเชื่อมให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพแบบนี้เลยครับ บริเวณส่วนท้ายของเตาให้เราทำการเสริมเหล็ก 2 เส้นหรือว่า 4 เส้นนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้ผมลืมถ่ายตอนใส่เหล็กครับ การใส่เหล็กเส้นบริเวณก้นเตาก็เพื่อรับน้ำหนักของไม้และทำให้เตาของเราแข็งแรงขึ้นครับ เข้าสู่ขั้นตอนการใส่เหล็กเส้นบริเวณขอบถังครับ การใส่เหล็กเส้นบนปากถังก็เพื่อให้เตาของเราแข็งแรงขึ้น และให้ไส้เตาของเราไม่โยกซ้ายโยกขวา จะทำให้การปิดฝาเตาของเราง่ายขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอนี้ สามารถทำได้หรือว่าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ทักทายสอบถามได้เลยครับผม วิธีทำก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ท่านใดที่ทำสำเร็จแล้ว อย่าลืมส่งวิดีโอมาให้ผมรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม